ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่องแคทมิวโฟโต้คลับนะครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาขายบักม่วง หกโลร้อย แม่นบ่ สามโลห้าสิบนะครับหรือว่าหกโลร้อยนะครับ เฮาก็ใส่เป็นบักม่วงเพชรบ้านลาด ที่เฮาเอาลูกดิบมาบ่มเองนะครับผม เอาลูกดิบมาบ่มเองมื้อนี้นะครับมาจอดขาย เป็นตลาดประจำเดือน อ่าอยู่ที่บึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬเขาเจ้าจะมีตลาดประจำเดือนทุกวันที่เจ็ดนะครับ จะเป็นตลาดช่วงเช้าฮอดเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ เวลา บ่ายโมงแปดนาที นะครับ ตลาดกำลังเก็บ ผมยังขายแบบเปิดท้ายจอดริมทางอยู่คือเก่านะครับแม้นมีตลาดก็เลยนะครับบ่ได้เข้าไปอยู่ในวง ทางย่างของตลาดนะครับ ตลาดก็จะจะเฮ็ดเป็นวงทางเดินนะครับเฮาก็บ่ได้เข้าไป เฮาก็ยังอยู่ริมทางริมถนนอยู่นะครับ ถ้ามาจอดริมทางแบบนี้อยู่ที่บึงโขงหลงเขาเจ้าเก็บหกสิบบาทนะครับ ค่าจอดหกสิบบาท ก็ถือว่าบ่แพงนะครับเสียเงินก็ดีคือกันนะครับเหมือนมีคนดูแลเฮาเนาะเฮาเสียเงินแล้ว เทศกิจก็บ่ได้กล้าไล่แล้วครับเฮาเสียเงินแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ พี่น้องที่มองหาอาชีพนะครับอยากจะแนะนำเลยล่ะ หาผลไม้นะครับมาขายตามฤดูกาลนะครับเปิดท้ายง่ายๆนะครับแบบนี้ล่ะอุปกรณ์บ่ได้มีหยังนะครับ มีแต่สร้างมีโฮม นะครับซื้อป้ายซื้อผ้ามา แค่นี้เองนะครับ ขายได้แล้ว นะครับวิธีบ่มบักม่วงก็บ่ได้ยากฤดูนี้เป็นฤดูบักม่วงนะครับ แนะนำให้ไปเอาบักม่วงซื้อหมากดิบ มาบ่มเองนะครับ ขายดีๆแล้วก็ เข้าที่เข้าทางแล้วก็เอาไปซื้อที่สวนนะครับ ซื้อที่สวนหรือว่าซื้อที่โรงคัดคัดแยก ของผมนี่เอามาแต่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่เราเดินทางไปเอานี่ก็ เป็นการเที่ยวไปในตัวพร้อมนะครับได้ท่องเที่ยวพร้อมนะครับสำหรับอาชีพค้าขาย นะครับ ไปพาไปเบิ่ง นี่นะครับเพชรบ้านลาดของเรา กำลังเหลืองงาม นี่นะครับ ก็จะบ่ขายแบบสุกงอมเกินไปนะครับเดี๋ยวขายบ่ทันนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปกินคือกัน เดี๋ยวลูกค้าเขาจะกินบ่ทัน นี่นะครับกำลังพอดีเลย อันนี้ก็ตามเทคนิคของทีมงานพรมแดงเฮานะครับ ลูกที่บ่สวยนะครับเฮาก็จะมีการขายในราคาเคลียร์ นะครับ โลละสิบบาทสำหรับลูกที่บ่สวย นะครับผม มื้อนี้ก็ขาย หกโลร้อยนะครับ โลเดียวยี่สิบบาทสามโลห้าสิบ หรือว่าหกโลร้อยนั่นเอง นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายอัปเดตร้านให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อัปเดตร้าน เอ่อว่าเฮาขายหยังนะครับช่วงนี้ก็ขายบักม่วงนะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ